ก็ถูกเผาไหม้สลายเหลือแต่เถ้าถ่าน สอง มีพิษที่ลมจมูก เรียกว่านาสวาตะ มีพิษที่ลมจมูกเวลาพ่นมัน สามารถพ่นลมจากจมูกเผาศัตรูให้มอดไหม้ได้อย่างง่ายดายเวลาโกรธนะ ไม่ใช่หายใจเล่นๆนี้เป็น ตั้งยามโกรธ สาม มีพิษที่กายสัมผัส เมื่อได้ถูกต้องกายผู้ใดแล้ว คนนั้นก็ตาย สี่ มีพิษที่เขี้ยว เมื่อได้กัดเท่านั้นนะพิษจึงแล่นเข้าสู่ร่างกาย เรามาแบ่งเฉพาะประเภทมีพิษที่เขี้ยวออกอีกเป็นสี่ชนิด หนึ่ง เมื่อถูกกัดแล้วร่างกายจะแข็งกระด้างเหมือนไม้แห้ง พองับ เป็นตอไม้ไปเลย สอง เมื่อถูกกัดแล้วร่างกายจะเปื่อยเน่าน้ำหนองไหลเยิ้ม สาม เมื่อถูกกัดแล้วร่างกายจะเปื่อยไหม้เหมือนกองเถ้าถ่าน สี่ เมื่อถูกกัดแล้ว ร่างกายจะขาดแหว่งเป็นช่องเหมือนแผลถูกฟ้าผ่า พญานาคแม้จะมีพิษมากแต่ก็มีศัตรูคู่ปรับที่น่ากลัวคือ ครุฑ เพราะนาคเป็นอาหารอันโอชะของครุฑ แต่ก็ใช่ว่าครุฑจะจับนาคได้ทุกประเภทเสมอ ครุฑจะจับนาคได้เฉพาะกำเนิดที่เสมอกันหรือต่ำกว่า เช่น ครุฑที่เกิดในไข่ ย่อมจับนาคที่เกิดในไข่ได้ จับนาคที่เกิดในครรภ์ นาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมมและนาคโอปปาติกะ ไม่ได้ ครุฑที่เกิดในครรภ์ ย่อมจับนาคที่เกิดในไข่และเกิดในครรภ์ได้ จับนาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมมและนาคโอปปาติกะ ไม่ได้ ครุฑที่เกิดในน้ำที่หมักหมม ก็จับนาคที่เกิดในไข่นาคที่เกิดในครรภ์และนาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมมได้แต่จับนาคโอปปาติกะ ไม่ได้ ส่วนครุฑที่เกิดแบบโอปปาติกะย่อมจับนาคได้ ทั้งสี่ประเภททั้งสี่กำเนิด รวมความว่า มีนาคเจ็ดจำพวก ที่ครุฑจับไม่ได้ คือ หนึ่ง นาคที่มีกำเนิดสูงกว่าครุฑ คือถ้าครุฑอยู่ในภูมิที่ต่ำกว่านาคอยู่ในตระกูลที่สูงกว่าไม่ได้ เพราะเขามีฤทธิ์มากกว่า สอง นาคกำพลอัสดร เป็นเสนาบดีของนาคมีฤทธิ์มาก ครุฑจับไม่ได้ สาม พญานาคทะตะรส หรือพญานาควิโลนปัก เพราะเป็นราชาแห่งนาค คนละระดับ สี่ นาคที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรสีทันดรทั้งเจ็ดแห่ง เพราะน้ำลึกมาก อยู่ตรงเขาสัตบันนั่นแหละ ที่รอบๆเขาพระสุเมรุ น้ำลึกมากครุฑไม่สามารถทำน้ำให้แห้งขอดได้ ดำลึกลงไป อยู่ในระดับที่ลมแห่งปีของครุฑเนี่ยกระพือน้ำแหวกออกไปไม่ได้ ห้า นาคที่อยู่ที่ภูเขา ครุฑจับไม่ได้เพราะมีที่ซ่อนตัว มันเลื้อยเข้าไปที่ภูเขา นี่จะห่อปีกเข้าไป เดี๋ยวก็ โดนนาคกิน อ่าลองเข้าไปที่อับไม่ได้และขยับปีกไม่ได้ หก นาคที่อยู่บนพื้นดิน หาที่ซ่อนทันครุฑจับไม่ได้ เจ็ด นาคที่อาศัยอยู่ในวิมานเป็นนาคโอปปาติกะตระกูลสูงมาก และก็ยังอยู่ในวิมานของตนด้วย ถ้าออกมา มีสิทธิ์ อยู่ในวิมานครุฑตัวไหนก็จับไม่ได้ บริวารนาคก็เยอะ นาคนี่ว่าตามอรรถกถานะ มีอาศัยอยู่ที่แตกต่างกันมาก ถิ่นที่นาคชอบอยู่อาศัยคือในแม่น้ำ เช่นกาลนาคราช อยู่ในแม่น้ำในอรัญชรา อายุยืนหนึ่งมหากัป อันนี้พระอรรถกถาจารย์นั้นว่านะ กาลนาคราชนั้นชอบหลับนอนมาก โดยหลับนานถึงครั้งละหนึ่งพุทธันดร จะตื่นครั้งหนึ่งกับวันที่พระเจ้าลอยถาดทอง ในแม่น้ำก่อนจะตรัสรู้เท่านั้น พอถาดมาเหมือนนาฬิกาปลุกก็กิ้งออกมาอีกแล้วองค์ นาคบางจำพวกอาศัยอยู่ใต้ท้องแม่น้ำลึกลงไปในดินไม่มาก แต่มันมีเมืองมันจะเป็นโพรงอยู่ข้างใน